ำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 20 - 24 มีนาคม 2566 วันที่ 20 มีนาคม 2566 นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ โครงการการขับเคลื่อนความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีการประสบอันตรายสูง ประจำปี 2566 ต่อมา นางสาวสายใจ โกษากุล นักวิชาการแรงงาน และนางสาวกชนิภา จันทร์รุ่ง เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมอบรมโครงการพัฒนาระบบรับเรื่องร้องทุกข์ด้านคุ้มครองแรงงานในรูปแบบดิจิทัลและระบบวิเคราะห์สวัสดิการแรงงาน ต่อมานายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ การประปาศรีสัชนาลัย จำนวน 1 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับการตรวจจำนวน 28 คน ต่อมาวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2566 นายบรรพต โพนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง การใช้แรงงานเด็ก การบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในการประชุมเชิงปฏิบัติการและสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ประจำปีงบประมาณ 2566 วันที่ 21 มีนาคม 2566 นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วันที่ 23 มีนาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ 1/2566 ต่อมานายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายโครงการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเพื่อช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของจังหวัดสุโขทัย ต่อมานางฐิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการสร้างการเรียนรู้และตระหนักรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 ต่อมานางสาวใกล้รุ่ง ชูศรี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการกำหนดอัตราค่าจ้างงานผู้ต้องขัง เพื่อเสนอแนะแนวการปฏิบัติในการกำหนดอัตราค่าจ้างผู้ต้องขัง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วันที่ 24 มีนาคม 2566 นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ